ผู้เฒ่าๆจุกขาวจุกนั่นนะคือจั่ง้
โอ เก้าเก้าเก้าผมเฮ็ดเป็นจุกคือจังพราหมณ์เห็นบ่
เกาผมนะ แม่น แม่นคือเป็นพราหมณ์นี่ใส่ชุดขาวนั่นแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าแต่ว่ามันเป็นสามตัว
คือ คือคนสมัยก่อน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แม่บัวเพิ่นก็มีความฝันดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งพอเที่ยงก็อยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะครับผมเนาะฝันดีได้เพิ่นว่างวดก่อนนี่พ่อปู่ให้ศูนย์สามอยู่ตรงจมูกพ่อปู่ศรีสุโธแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเพิ่นว่าจะให้สามตัวว่าซั่นใส่ขาวนุ่งขาวห่มขาวนุ่งโจงกระเบนเก้าผมคือคนสมัยโบราณมานั่งคุยกับแม่บัวบอกจังไดก็บ่เคยแม่บัวบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วไปครับไปฟังจากปากแม่บัวพร้อมกันว่าปู่ศรีสุโธหรือปู่ที่ผ้าขาวนั่งนุ่งขาวห่มขาวนี่เพิ่นสิมาให้เลขสามตัวก็แม่บัวให้เป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมจากปากแม่บัวพร้อมกันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ไปครับไปเบิ่งนำกันไปฟังจากปากแม่บัวพร้อมกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับยายบัว
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ยายบัวเพิ่นมีความฝันเนาะมาฟังเบิ่งครับว่าฝันเกี่ยวกับอีหยังแหน่ไปหม่องใดมาได้เลขตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องเอาลองลองฟังเบิ่งจากปากแม่บัวพร้อมกันครับผมฝันว่าจังไดก็เมื่อคืน
คืนฝันว่าได้ไปหาปลาได้ไปจับปลา
จับปลาอยู่ไสเป็นน้ำแกงนั่นบ่
ไปจับปลาแล้วไปใส่หม้องอย่างดีไปใส่เองได้หม้องไม่ไผไปใส่ให้
<laughs> ใส่ด่างใส่หม้อเองเลย
แม่นใส่ว่าสิมาเฮ็ดปลาแดกไปได้แต่ไปได้แต่ถือแต่ปลาข่อปลาข่อตายก็มีปลาข่อเป็นก็มีแต่โตใหญ่เท่อแขนปลา
แม่นตัวใส่ไปยามสวยเนาะมันก็ตายพอคอถือหม้อง
ไปได้แล้วก็เอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็มานั่งมาเห็นปู่
ปูหยัง
กัง ปู่นี่ล่ะปู่นี่ล่ะเป็นผู้เฒ่าบ่แม่นปู่ศรีสุโธเดะเป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
แม่น
แน่ก็หูจะว่าปู่ศรีซั่น
ปู่จักปู่ศรีปู่หยังล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นมานั่งอยู่นี่
โอ้นั่งนั่งอยู่วัง
แม่น
ขอบสาปูนี่
แม่นผู้เฒ่ามาแต่ไปหาปลามาเห็นเพิ่นนั่งว่าเป็นผู้ใดเพิ่นเลยว่าได้บ่ปลาเพิ่นว่าถามแม่
เพิ่นถามยายบัว
แม่นถามยายบัวอุ้ยก็ได้ล่ะปู่ได้บักหลายหนึ่งมีแต่ปลาข่อว่าซั่นปลาข่อเป็นปลาข่อตายก็ได้ว่าซั่น
อืม
จับได้บักหลายมาเบิ่งแหน่ครึ่งก็คุหนึ่งว่าซั่น
อู้มันได้หลายคักแท้
เพิ่นเลยว่าเอาเอามาเอามาพี่มาให้พ่อเบิ่งแหน่แม่พ่อไปบ่เป็นเพิ่นว่า
โอ้
พ่อไปบ่เป็นเอามาให้พ่อเบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่เป็น
แม่นไปบ่เป็นนั่งอยู่กับหม้อง
ปู่เฒ่าๆ
ผู้เฒ่าๆ ผู้เฒ่าๆจุกขาวจุกนะคือจั่ง้
โอ เก้าเก้าเก้าผมเฮ็ดเป็นจุกคือจังพราหมณ์เห็นบ่
เก้าผมนะ แม่น แม่นคือเป็นพราหมณ์นี่ใส่ชุดขาวนั่น
คือ คือคนสมัยก่อนอ๋อนั่งอยู่ตรงขอบสระนี่บ่
จุก นี่ นั่งอยู่นี่น่ะ
โอ้ใส่ขอบสระเลยครับท่านผู้ชม
นั่งโจมผ้ากระเบนน่ะนะนั่งโจมผ้ากระเบนผู้เฒ่า
อ๋อ นุ่งผ้าโจงกระเบนพร้อม
แม่น
อืม
บัดนี้ก็เอาไม้เพิ่นเบิ่งแหละเพิ่นเลยว่าเอาไปไว้เอาไปไว้แล้วมานั่งคุยกันมาคุยกันอีหยังล่ะปู่บ่มีสิคุยนะบ่มีเรื่องสิคุยนำดอกมีอยู่เพิ่นว่ามาโลดเพิ่นว่า
ห่วย
ก็แม่บัวก็เลยมาปูสาดอยู่นี่น่ะนั่งเพิ่นนั่งอยู่เทิงแม่บัวก็นั่งอยู่ลุ่ม
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่เออเพิ่นให้ให้มานั่งคุยกัน
นั่งคุยกันเพิ่นว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นว่าคืออั่นได้ไปหาปลาเพิ่นว่าห่วยบ่มีผู้ใดไปหาให้ก็สิไปหาเองตัวว่าซั่นอยากเฮ็ดปลาแดกมันนี่ซื้อหม้องมานี่ซื้อมาหม้องหม้องมาสองปากสามปากไปใส่อั่นเขาว่าน้ำขึ้นก็สิไปใส่ตัวว่าซั่นเว้ากับเพิ่นไปเป็นอยู่ซะบ่เอ้าแม่ยิงก็สิใส่บ่เป็นซะบ่แม่ยิงก็หาปลาเป็นตัวละปู่ว่าซั่นบอกเพิ่นว่านั่งลงเพิ่นว่าเป็นหยังสิเว้ามีเรื่องหยังสิเว้านำมีอยู่เพิ่นว่ามีมีคุยกันโดนเติบคุยกันโดนเติบเพิ่นก็ว่าอั่นเดี๋ยวงวดหน้าก่อนสิให้ดอกเลขเพิ่นว่า
ห่วยยังบ่ให้แต่งวดนี้
งวดนี้ล่ะงวดต่อนี่ล่ะแต่ว่ามื้อใหม่
โอ้มือใหม่จังสิให้
แม่น มื้อใหม่ยังสิให้บ่ทันได้อยู่
โอ
เลขนั่น้ แต่ว่ามันก็เป็นเลขชุดเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่าหันของในงวดนี้ละ
แม่น
แต่ว่ามือมื้อคืนบ่เพิ่นบ่ได้ให้
เมื่อคืนบ่ทันให้แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าแต่ว่ามันเป็นสามตัวเพิ่นว่านั่นสามเก้าหนึ่งมันก็สิคือเก่าเลขตัวเก่าหั่นตัว
ห่วย ของแม่แม่บัวบอกคลิปคลิปแรกแม่นอีหยังก่อน
เก้าหนึ่งเก้าสาม
โอ้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้า
เก้า ห้า แม่น
อืมจำได้ละ
แต่ว่าเพิ่นว่าว่าเป็นสามตัวคือเก่าน่ะ
โอ้เพิ่นจะให้สามตัวเลยบัดนี้
แม่นเหมือนเพิ่นสิให้สามตัวเราก็ต้องมาเบิ่งซะก่อน
ห่วย
งวดหน้า
มันสิดี
งวดต่อไปนี่ล่ะอีกบ่กี่มื้อดอกเพิ่นก็สิมาหาคือเก่าเพิ่นว่านั่งคุยกันอยู่นี่
อื ม
ถูกใจแฮงเฮ็ดหมากขันอันนี้ขันหมากเบนนี่ถูกใจงาม้
โอ แต่ก่อนนี่เนาะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนนี่แม่บัวเพิ่นเฮ็ดแต่คันบักเบนเป็นเป็นใบตองเฮ็ดขึ้นมานะครับแต่ว่ามื้อนี้งวดนี้พระนี่ว่าง่ายๆซะครับเพิ่นจะมีดอกไม้สีเหลืองขึ้นมานำ
เออ งามหลายขันบักเบนนั่น
เพิ่นเฮ็ดงามหลายแม่นบ่ว่างามหลายแม่นบ่
แม่นงามหลายงามหลายเทื่อหน้าเอาให้งามกว่านี้เด้อสิให้อยู่เลขนั่น
โอ้ เออ
ให้ไปแล้วคือบ่ซื้อเพิ่นว่าเอา <laughs>
แน่ ให้ตอนไหนโอ
ให้ศูนย์สามมาเด้อ
้ศูนย์สามนั่นบ่
เออ
โอ้ยเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะ
ให้ไปแล้วคือบ่ซื้อเพิ่นว่า ยังสิอยากได้อีกอยู่บ่เพิ่นว่ายังว่าอยู่เอาก็อยากได้ตั่วเนาะ
เออแม่นอีหลีท่านผู้ชมจำได้ละศูนย์สามมื้อสุดท้ายที่บ่เที่ยงไลฟ์สดนั่นเพิ่นเห็นอยู่ข้างปูนี่ล่ะปู่ศรีสุโธนี่ล่ะ
อยากได้โชคได้ลาภ สิให้อยู่ดอกเพิ่นว่า แต่ว่าเทื่อหน้าเฮ็ดให้งามๆแหน่ให้งามกว่านี้เพิ่นว่า
โอ้
ให้งามกว่านี้
แต่ว่าตัวนี้ก็งามอยู่
ตัวนี้งามอยู่ถูกใจอยู่
งามงามกว่าเก่า
ถูกใจอยู่นี่
มาถือใจอยู่แต่หันอยากได้งามกว่านี้อีก
เออ อยากได้งามกว่านี้อยากได้ใหญ่กว่านี้
โอ้อยากได้ใหญ่กว่านี้อีก
อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องบอกให้มันถูกสามตัวติล่ะสิเฮ็ดให้ขันใหญ่เลยเฮ็ดให้สองคู่ก็ได้เอา
อืม
ขันใหญ่ขันงามๆเพิ่นก็มาบอกแต่เท่านี้ล่ะ
มาบอกสู่ฟังแต่เท่านี้
เออมาบอกให้ฟังแต่เท่านี้ล่ะแต่ว่า งวดหน้าก็ได้อยู่ดอกสิให้อยู่แต่ว่าใกล้ๆมื้อพู้นล่ะเพิ่นว่า
โอ้ใกล้ๆมือจังสิให้สามตัว
แม่น แม่นสิให้สามตัวงวดนี้
อื ม
บ่ให้ดอกสองตัวนะ
เอาที่นั่งคุยกันก็เพิ่นเพิ่นมานั่งคุยกันนั่น
ก็นี่ล่ะคุยเรื่องเลขนี่ล่ะ
อ๋อ
คุยเรื่องเลขขันบักเบนนี่ล่ะว่ามันงามสวยงามดีถูกใจนี่ถูกใจแล้ว
แต่ว่าให้ฮอดก่อนไปยังคือบ่เอาติบ่
เฮ็ดแบบนี้ เออให้งวดก่อนมันคือบ่เอาวะเพิ่นว่ายังว่าหวาอยู่เด้ลงท้ายกูให้
เป็นเป็นผู้เฒ่าทรงโบราณแม่นบ่
งวด เป็นทรงโบราณจูงกระเบนเลย
นุ่งโจงกระเบนแล้วก็เก้าผมคือที่จุกคือพราหมณ์นี่เนาะแม่นบ่คันคันบ่เที่ยงคิดว่านี่นะครับท่านผู้ชม
แม่นเก้าผม แม่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่งเพิ่นก็นั่งโทษเธอเพิ่นนั่งจั่งซี้ล่ะ
โอ้นั่งค่อยตะมาด
นั่งจั่งซี้ แม่นนั่งโคตมาดคุยจั่งซี้แหล้ว
แนวแนวเพิ่นส่งคนผู้เฒ่าแต่เก่าเนาะเพิ่นก็
นั่ง เออนั่งคุยก็ คุย
ก็วางตัวจังซี่
เวลาคุยเพิ่นก็โยกโตน่ะนะผู้เฒ่าคุยกันก็โยกโตนะเพิ่นก็โยกจั่งซี้ล่ะคือเฒ่าแรงเฒ่าแรงนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นน่ะนั่งโยกโตขาขึ้นห้างอย่างดี
อืม
ถูกใจถูกใจเพิ่นว่าสวยแล้วงามแล้ว
แต่ว่าเพิ่นว่ามันเลขตัวเก่านั่นล่ะ
เลขตัวเก่านั่นล่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าสิให้สามตัว
ใกล้ๆ ใกล้ๆเลขหวยจะออกนี่จังสิให้สามตัว
ใกล้เลขสิออกจั่งสิให้สามตัวเลย
โอ
แต่ว่ามันคล้ายๆแต่ว่าเลขว่าคล้ายๆตัวเก่า
้ คล้ายๆซุ่มเก่านี่ล่ะ
ซุมเก่านี่ล่ะแต่ว่า
เก้าหนึ่งเก้า
แม่นจักสิแม่นตัวใด
เก้าสามเก้าห้า
อืมสิให้อยู่
อืม
ศูนย์หกแปด
ฮะ
ศูนย์หกแปด เลขธูปนำ
เลขธูปศูนย์หกแปดเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าอืมเป็นของคลิปแรกเนาะครับท่านผู้ชมที่แม่บัวเพิ่นฝันว่าไปวัดป่าเพิ่นไปจุดธูปเสี่ยงทายได้ศูนย์หกแปดแล้วก็ปู่เขียนให้ปู่ทั้งวัดป่าที่ว่าคนไปเอาเลขเต็มหนึ่งเขียนให้เป็นเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าแต่ว่าพอปู่ศรีสุโธมันก็คือได้ครับท่านผู้ชมเองว่าคือเพราะว่าเพิ่นใส่ชุดขาวนุ่งโจงกระเบนเก้าผมเป็นจุกขึ้นครับทั้งหัว
สามตัว
คือคนเก่าคนสมัยเก่าคนโบราณโบราณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ
บ่แม่นเด้
ขันหมักเป็นที่แม่บัวเพิ่นได้เฮ็ดไหว้พ่อปู่ศรีสุโธวังวันพระที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะถึงว่าพ่อปู่เพิ่นมานั่งอยู่ตรงขอบสระเพิ่นว่าถือใจแห้งว่าสันงามแห้งแต่ว่าหันอยากได้งามกว่านี้ได้อครับท่านผู้ชมอยากได้งามกว่านี้ว่าซั่นแต่ว่าตัวนี้ก็งามอยู่แต่หันอยากได้งามกว่านี้ เพิ่นถึงว่างวดนี้กูใส่มึงสามตัวตรงๆแต่ว่าจะได้ก่อนหวยจะออกบ่แม่นมื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่างวดที่ผ่านมากูก็ให้มึงเป็นหยังคือบ่เอาว่าซั่นแม่บัวเพิ่นเห็นอยู่ตรงหันล่ะครับเห็นเป็นศูนย์สามแต่ว่าตัวพ่อเทืองเองไปแนมเบิ่งมองเบิ่งก็บ่เห็นครับผมแต่แม่บัวเพิ่นเห็นศูนย์สาม ถึงว่าปู่เพิ่นว่าเลขตัวเก่างวดนี้เลขตัวเก่า คันเลขตัวเก่ามันจะเป็นตัวใดครับท่านผู้ชมคันบ่เป็นเลขชุดนี้ครับผมที่แม่บัวเดินทางไปเอากับปู่วัดป่า ไปกับเจตตังคนผู้ไทยหรือว่ากับเฮงพ่อเฮงลุงเรื่องเนาะครับผมเนาะ อันศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดเนี่ยคือเลขที่เจตังให้แม่บัวเพิ่นไปจุดธูปเสี่ยงทายให้พ่อเฮงเบิ่งพ่อเฮงว่าเห็นแล้วเป็นศูนย์หกแปด เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้านี่เป็นเลขที่ปู่วัดป่าทั้งอุดรเพิ่นเขียนให้กลุ่มพ่อเฮงกลุ่มแม่บัวกับเจตังก่อนหมู่แต่ว่าคนนั้นไปหลายแห้งครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเลขชุดแรกที่แม่บัวเพิ่นให้มา คันไพ่คันจะเป็นสามตัวที่ว่าปู่จะให้เพิ่นว่ามันก็เป็นเลขชุดเก่านี่แหละเฮาก็ถาเบิ่งอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นชุดใดอยู่ในนี้เนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือไอสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินร่ำรวยมิตรสหายที่ซื่อสัตย์เนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ พอเที่ยงก็เบิ่งอยู่ได้ครับท่านผู้ชมพยายามจ้องเบิ่งอยู่แต่ว่าก็บ่เห็นคือแม่บัวแม่บัวว่าเห็นศูนย์สามว่าซั่น